สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตอบลูกค้าโดยใช้ เสียงตอบนะครับ นะหลายๆท่านใช้
Android
Android นะครับจะมีปัญหาเรื่องของการตอบลูกค้าที่ส่งข้อความเสียงมา แล้ว นะเราไม่สามารถที่จะส่งเสียงกลับไปหาลูกค้าได้ นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้แบบง่ายๆนะครับนะเริ่มต้นนะครับเราอยู่ ใน แอปที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็คือ Messenger นะครับ จิ้มเข้าไปที่แอป Messenger นะครับของเรานะครับทีนี้พอจิ้มเข้าไปในแอป Messenger เราแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมี <coughs> เบื้องต้นเราก็จะเห็น Messenger ที่เราคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะทีนี้ ในแอป Messenger เนี่ยเราสามารถเข้าไปใน ข้อความเพจของเราได้โดยการที่จิ้มไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับที่โปรไฟล์เสร็จแล้วก็จะมีเพจของเราทั้งหมดที่เราเป็นแอดมินเพจนะครับขึ้นมา เราก็เลือกเพจที่เราจะตอบลูกค้านะครับนะโดยที่เราจะส่งเป็นข้อความเสียง นะครับนะไปหาลูกค้า นะครับ นะอ่า เพจนี้นะครับอ่านิสิดวงนะครับนะ <coughs> เราก็จิ้มไปนะครับเสร็จแล้ว พอจิ้มเสร็จแล้วเราก็อ่า เรามาจิ้มที่สี่จุดนะครับข้างๆเราก็จะเห็นอ่าเป็นบันทึกเสียงเห็นไหมครับเป็นรูปใหม่นะครับแล้วเราก็จิ้มไป นะครับแล้วก็ทักไปหาลูกค้า นะครับกดไปที่บันทึก เห็นไหมครับไปแล้วแค่นี้ ง่ายๆนะครับ นะฮะก็ ติดตามคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับขอบคุณครับ